รองอธิบดีกรมน้ำเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนแขวนลอยในลำน้ำ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยากล่าวรายงานและขอขอบคุณนายโอภาสถาวรรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนแขวนลอยในลำน้ำ โดยกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาดำเนินโครงการตามงบประมาณรายจ่ายอื่น ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการค่าใช้จ่ายในการตรวจวัดปริมาณน้ำ การเคลื่อนตัวของตะกอนและตะกอนท้องน้ำแม่น้ำโขงร่วมไทย ลาว โดยมีกิจกรรมในหัวข้อการพัฒนาบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานโครงการ จึงได้กำหนดให้มีการจัด ประชุมเชิงปฏิบัติการดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ และศูนย์อุทกวิทยาที่ หนึ่ง เชียงใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ทวนความรู้ทางทฤษฎีเกี่ยวกับการศึกษาด้านตะกอนและเสริมสร้างความเข้าใจในขั้นตอนการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนแขวนลอยในลำน้ำ สอง การฝึกทักษะการวิเคราะห์ตัวอย่างตะกอนในห้องปฏิบัติการ สาม การเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการรวมจำนวน สี่สิบ คนประกอบด้วยเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอุทกวิทยากองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาและศูนย์อุทกวิทยาสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ หนึ่ง สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ สาม และกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยา ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในงานอุทกวิทยามาให้ความรู้ด้วยการบรรยายการฝึกปฏิบัติภาคสนามและแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติในห้องปฏิบัติการณศูนย์อุทกวิทยาที่ หนึ่ง เชียงใหม่